สวัสดีครับก็เดี๋ยวผมจะมาพูดตัวเรื่องของบทสรุปของตัวสนามแม่เหล็กไฟฟ้าให้ฟังนะครับคร่าวๆนะครับทั้งหมดภาพรวมทั้งหมดนะครับ เอ่อจริงๆคำว่า electromagnetic field นะถ้าเราจะอาจจะแบ่งออกมาก็จะมีอยู่จริงๆมีสองคำหลักๆก็คือคำว่า electromagnetic กับคำว่า field นะจริงๆแต่ว่า ใน electromagnetic ก็จะมีประกอบด้วยสองคำก็คือ electro กับ magnetic นะครับก็คือตัว ไฟฟ้าหรือกับตัวแม่เหล็กนั่นเองแล้วก็ตัวคำว่า field นะ อ่า ก็ต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปเนี่ยมันมันไม่ได้อ่าเป็น classical electromagnetic นะครับซึ่ง พูดง่ายๆคือมันไม่เป็น non quantum เนาะ นะไม่เป็น non quantum นะครับคือตัว classical เนี่ยนะครับ อ่าพูดให้ฟังนิดหนึ่งได้ตัว classical electromagnetic เนี่ยมันจะ ตัว field เนี่ยมันจะ smooth มันจะ continue มันจะ continuity นะซึ่งต่างกับ non quantum ซึ่งมันอาจจะเป็น quantization ก็คือมันเป็นค่อนข้าง discrete ต่างๆนะแต่ว่าเราจะพูดถึงกรณีที่เป็น classical แล้วกันนะครับก็คือตัว electromagnetic อ่า field นะทีนี้เริ่มต้นก่อน field คืออะไร field ก็คือปริมาณที่มันขึ้นกับตัว หลักๆที่เราจะเรียนก็คือมันจะขึ้นกับตัว space กับ time เนาะถ้าเป็นภาษาไทยก็คือตัวปริภูมิกับเวลานะครับทีนี้ไอ้ตัวปริภูมิหรือว่า space กับ time เนี่ยจริงๆเราอาจจะแบ่งออกมาเป็นสองส่วนก็คือกรณีที่มันเป็น ถ้ามันขึ้นกับ space อย่างเดียวนะเราอาจจะเรียกว่ามันเป็น static electromagnetic นะ static หรือเราอาจจะเรียกว่าเป็น steady นะกรณีที่เป็น magnetic นะครับ ตอนนี้ก็คือมันจะไม่ขึ้นกับ time นะ ก็จะขึ้นกับตัว space อย่างเดียวนะครับในขณะที่ถ้ามันขึ้นกับ time varying ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเราอาจจะเรียกว่า time varying นะครับ time varying หรืออาจจะเรียกว่า dynamic ก็ได้นะครับ static ก็เรียก dynamic electromagnetic ก็ได้นะครับ electrodynamic ก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะเรียกว่า ตัว electromagnetic wave ก็ได้นะครับผมจะเขียน อี เอ็ม field หรือว่า อี เอ็ม wave ก็ได้นะครับ นะก็จะมีสองเนี่ยนะ สอง part หลักๆนะครับคือสำหรับ ผมไม่แน่ใจว่าที่อื่นเรียนยังไงแต่โดยส่วนใหญ่คือเราจะเรียนแบ่งออกเป็นสองส่วนอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราเขียนเป็น เป็นเขาเรียกอะไรอะฟังก์ชันของมันนะครับฟังก์ชันของมันก็จะถ้าเราเขียนเป็นสนามไฟฟ้าซึ่งมันเป็นเวกเตอร์อาจจะเขียนเป็น E เป็นเวกเตอร์ก็เป็น กรณีที่เป็น space time ก็จะเป็นสมมติว่าเป็นเป็นอ่า Cartesian coordination ก็จะเป็น time มาด้วยนะครับแต่กรณีที่เป็น static ก็อาจจะเป็นแค่ เป็นแค่ space เนาะ ตรงนี้นะครับนะซึ่งจริงๆตัว space เนี่ยก็เดี๋ยวเราไป ไปเรียนต่อก็อาจจะมีทั้งสาม สามตัว ที่เป็น orthogonal coordination ก็มี Cartesian นะครับ มี cylindrical นะ แล้วมีอะไรครับ มี spherical ก็ว่ากันไปแต่ละ parameter แต่ละ โจทย์ปัญหาหรือว่า problem มันก็แล้วแต่ว่า coordination ไหนที่มันสะดวกในการ ในการทำนะครับ แต่ว่า ไม่ว่าจะเป็น ตัวทั้งสองตัวนี้นะครับ มันก็ เป็นฟังก์ชันที่ที่ที่ขึ้นกับตัว space นะ หรือว่าเราเราจะเรียกตัว space เบื้องต้นว่า field นะครับ ซึ่ง field จริงๆมันประกอบด้วย time ด้วยแหละนะครับ ทีนี้คำถามคือถ้าเรามาพิจารณาตัว static นะครับ จริงๆมันก็จะแยกกันนะครับ กรณีที่เป็น time varying จริงๆอ่ะสนามแม่เหล็กกับสนามไฟฟ้าอาจจะอาจจะแยกกันไม่ได้ คือมันมีความสัมพันธ์กันนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งก็คือตัวพวกนี้จะเป็น Maxwell equation ที่มันสัมพันธ์กันอยู่ แต่ว่ากรณีที่เป็น static หรือ steady เนี่ย เราสามารถแยก สนามแม่เหล็กกับสนามไฟฟ้าจากกันนะครับ ซึ่งมันไม่มีความสัมพันธ์กันนะครับ ตัวนี้ก็คือจะกลายเป็นนี่ผมก็จะเขียนง่ายๆเป็น E field นะครับ ก็คือเป็นสนามไฟฟ้านะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็คือเป็น magnetic field นี้ผมเขียนเป็น H field ก็ได้ magnetic field นะครับ H field นะ ทีนี้ไอ้สองตัวเนี้ยนะครับคำถามคือว่าอะไรคือ อะไรคือซอสของ field ของมัน ตรงนี้นะครับ อะไรคือซอสหรือว่าอะไรที่มันทำให้เกิด สนามไฟฟ้า สนามแม่เหล็กนะ อะไรที่ทำให้เกิดสนามไฟฟ้า สนามแม่เหล็ก อะไรครับ คำตอบก็คือจริงๆมันคือกรณีที่เป็น classical นะ ก็คือตัวที่ทำให้เกิดพวกสนามแม่เหล็กกับสนามไฟฟ้าก็คือประจุนั่นเองนะฮะ จริงๆตัวที่ทำให้เกิดตัวนี้ก็คือชาร์จนะ แต่ทีนี้ตัวประจุเนี่ย มันมีสองลักษณะคือประจุที่มันหยุดนิ่งกับประจุที่มัน moving ก็คือมีการเคลื่อนที่นะ moving charge นะครับ กรณีที่มันเป็นประจุหยุดนิ่งเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เกิดสนามไฟฟ้านะ static charge นะ นะ นะครับ มันก็จะทำให้เกิดสนามไฟฟ้า ขณะที่กรณีที่ประจุมันมีการเคลื่อนที่นะ จำได้ไหมครับว่าเมื่อประจุมีการเคลื่อนที่เกิดอะไรขึ้น เมื่อประจุมีการเคลื่อนที่นะครับ มันก็คือตรงนี้ก็คือทำให้เกิดอะไรครับ ก็คือเกิดกระแสนั่นเอง อ่าง่ายๆนะครับ ก็คือ I เท่ากับอะไรครับ ดี คิว การเปลี่ยนแปลงของนี้นะครับ หรือพูดง่ายๆคือความสัมพันธ์ของสนามไฟฟ้าเนี่ย สนามแม่เหล็กเนี่ยขึ้นกับ I นะครับ ส่วนขณะนี้ก็คือขึ้นกับอะไรครับ การยึดของประจุนะฮะ โอเค ทีนี้คำถามคือพอเรารู้แล้วโอเค ซอสมันเกิดลักษณะอย่างนี้นะครับ ที่ทำให้เกิดตัวสนามไฟฟ้ากับสนามแม่เหล็กคำถามคือแล้วเราจะอธิบายมันด้วยอะไร แล้วใครเป็นคนอธิบายลักษณะอย่างนี้นะครับ ตัว mathematics นะครับ ตัว mathematics ที่ใช้ในการอธิบาย ตัว mathematics เนี่ย ที่ใช้การในการอธิบายสนามต่างๆ เนี่ย จริงๆ ผมอาจจะบอกว่าอาจจะมีมีอยู่ในกลุ่มเดียว แต่ผมในที่นี้ผมจะแบ่งเป็น สอง กลุ่มหลักๆ ก็คือ หนึ่ง เราจะใช้ตัว ทรี ดี ตัว vector field ในการอธิบายนะครับในการแสดงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวสนามแม่เหล็กสนามไฟฟ้าเนี่ยมันจะอยู่ในรูปของเวกเตอร์ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ก็อาจจะเป็นลักษณะของเอ่อเป็นตัวทึบหรือว่ามีตัวข้างบนอยู่นะครับ แล้วมันมี field แสดงว่ามันก็จะมี coordinate เช่นเราเป็น space อย่างเดียวใช่ไหมหรือกรณีที่เป็น space time ก็ได้นะนะครับ เป็นฟังก์ชันของตำแหน่งแล้วก็เป็นฟังก์ชันของเวลา ถ้าเราพูดง่ายๆนะครับ ตัวที่สองที่เราจะพูดถึงก็คือ พอมันแสดงในรูปของตัวนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย แล้วบางบางอย่างที่เราจะต้องเอาไปใช้ในการคำนวณหรือในการอธิบายคุณลักษณะของตัวสนามเนี่ยเราจะใช้อะไรในการอธิบายนะครับ เราก็จะใช้ตัวที่ใช้ในการอธิบายเราจะเรียกว่าตัว calculus vector หรือ vector calculus นะครับ คือจริงๆ มันอยู่ในรูปของตัวเวกเตอร์ทั้งหมดแหละนะครับ แต่ว่าผมแยกออกมาให้ดูว่านะซึ่งตัว vector calculus เนี่ยจริงๆ มันมีตัว operator ที่สำคัญที่เราจะใช้คือตัว calculus ก็เรารู้อยู่แล้วก็คือมันมี diff กับ integral นะ อยู่แล้วนะครับ จริงๆแล้วมันอ่าเดี๋ยวเราจะไปเจอในตัวตัวอ่า Maxwell equation ซึ่งมันสามารถอยู่ในรูปของ point form หรือว่า differential equation อ่าที่เป็น diff กับ integral form นะครับ ซึ่งทั้งสองอันเนี้ยมันจะมีข้อแตกต่างกันด้วยการลักษณะการอธิบายว่าอันนี้ลักษณะนี้อาจจะเหมาะกับการคำนวณหรือลักษณะนี้ integral อาจจะบอกถึงคุณลักษณะภายในของตัว field ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะกล่าวอีกทีนึง แต่วิธีการอธิบายหรือ form ในการอธิบายของสนามแม่เหล็กกับสนามไฟฟ้าเนี่ยเราจะใช้ตัวเวกเตอร์เป็นหลักนะครับ โดยจะอยู่ในรูปของ vector field ในรูปสามมิติ ซึ่งตัวนี้จะอยู่ใน coordinate ที่เป็น orthogonal กัน เดี๋ยวจะอธิบายทีในเรื่องของตัว coordination นะครับ แล้วส่วนบางอย่างที่เราจะต้องใช้ในการคำนวณหรือในการที่จะอธิบายตัว field เนี่ย เราจะใช้ตัว calculus ตัว calculus จริงๆ ก็คือหลักๆก็จะมี diff กับ integrate และจะมีตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาเราจะเรียกว่าตัว vector นะ operator นะ เดี๋ยวเราจะได้เจอนะครับ คือตัวนี้เราจะเรียกว่าตัว del นะ ซึ่งตัว del ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะบอกมันอาจจะต้องเอาไปทำกับกิจกรรมอย่างอื่น เช่น del นะครับ หรือทำตัวนี้เป็น divergence นะอาจจะเรียกว่า divergence หรืออาจจะเรียกว่า curl นะครับ ซึ่งจริงๆ พวก curl divergence del พวกนี้มันก็คือ calculus นั่นแหละ แต่ว่ามันเป็น operator เพื่อจะอาจจะแทนในรูปลักษณะของแทนที่จะเป็นตัวนี้อาจจะเป็นลักษณะคือการ diff partial diff ของฟังก์ชันเทียบ x เทียบอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ ส่วนการ curl เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของเมทริกต่างๆนะครับ ก็คือ เหมือนกับการ ทำการคูณในทางเวกเตอร์ ซึ่งมันมี สอง อย่างเนาะเป็น dot กับเป็น cross อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็จะ ใช้ตัว mathematics เนี่ยนะครับในการอธิบายอยู่ สอง กลุ่มหลักๆ ก็คือเป็น vector field กับ vector calculus นะครับ ทีนี้คำถามคือแล้วตรงนี้จริงๆแล้วใครเป็นคนใช้ตัวนี้ในการอธิบายในใน classical เนาะที่เราจะเรียนใน classical ตัวนี้นะครับ ก็จะมีคนอธิบายอยู่สองอ่าเป็นเป็นเป็นสองสองคนหลักๆ จริงๆในรายละเอียดก็จะมีหลายๆ คนประกอบเป็นสมการขึ้นมาแต่ว่า ในที่นี้จะมีอยู่สองสองคนหลักๆที่ใช้ ในการเรียนรู้นะครับ ก็คือคนที่หนึ่งก็คือ เรารู้อยู่แล้วก็คือแม็กเวลนะซึ่งมันมีสี่สมการก็คือจะเป็น four นะครับ Maxwell equation นะ นะมีสี่สมการนะครับ มีสี่สมการตัวนี้นะฮะมีสี่สมการ นะอีกอันนึงอีกคนหนึ่งที่ใช้ในการอธิบายนะครับ ก็คือเรื่องของตัว force นั่นเองเรื่องของแรงนั่นเองนะครับ ซึ่ง แน่นอนว่าตัวตัว ที่เป็น four basic force นะครับ ที่ที่ที่ใช้ในการอธิบายเรื่องของแรงมีอยู่สี่แรงใช่ไหมจำได้ไหมครับ เรื่องมีแรงอะไรบ้างก็มี gravity นะ ฮะแรงดึงดูดของโลกนะครับ มีแรง อะไรครับ สนามแม่เหล็กนะครับ มีแรงอะไรครับ มี weak นะ มีอะไรครับ มี strong นะ อันนี้ก็คือคือพวกนิวเคลียร์ต่างๆ ตัวนี้ก็จะอยู่ในระดับเหมือนกับอยู่ในระดับ เป็นใกล้มากอยู่ในระดับ subatomic นะครับ อาจจะมี subatomic อาจจะอยู่แค่ตรง weak นะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในลักษณะของ length ที่มันเป็น far นะครับ far range นะครับ long range ก็ได้ครับ long range คือถึงถึงแม้ทั้งสองตัวเลยนะครับ ถึงแม้ว่า ตัว อี เอ็ม เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในระดับอะตอมนะครับ แต่ว่าตัว แรงเนี่ยมันกระทำในระดับตัวที่เป็น long range เลยนะครับนะอย่างเช่น สนามแม่เหล็กที่เกิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่เกิดจากดวงอาทิตย์ใช่ไหมครับมันส่งผลกระทบถึงโลกก็คือเป็นลักษณะ long range เลยนะครับ นะทีนี้คนที่สองอย่างที่บอกผมบอกก็คือจะพูดถึงเกี่ยวกับแรงนะครับ ก็คือเป็น Lorentz นะครับ ก็จะเป็น Lorentz นะครับอ่า Lorentz ครับ จริงๆอ่าบางบางคนที่ได้เรียนในระดับมปลายหรือเคยศึกษามาแล้วเนี่ยตัว Lorentz อ่าตัว force ที่เป็น อี เอ็ม นะ เป็นเฉพาะ อี เอ็ม เนี่ย F เนี่ยจริงเรารู้อยู่แล้วแหละ มันประกอบด้วยแรงที่เกิดจากสนามแม่เหล็ก แล้วก็สนามไฟฟ้าคือแรงที่เกิดสนามไฟฟ้าคือตัวนี้นะครับ แรงที่เกิดจากการเคลื่อนที่ประจุโดยภายใต้สนามไฟฟ้านะครับ ถ้ามันมีทั้งสองแรงในในบริเวณนั้นก็จะนะ cross กับสนามแม่เหล็กอ่าอันนี้จะเป็น electric force นะนี่จะเป็น magnetic force นะครับนะเพราะฉะนั้นในในในเรื่องของ electromagnetic ที่เป็น classical เนี่ยก็จะมาใช้สอง สองหลักเองก็คือใช้ Maxwell equation ซึ่งอ่า Maxwell equation เนี่ยสองสมการแรกเนี่ยอย่างเช่นอ่าผมผมจะเขียนตัวนี้ให้ดูแล้วกัน เอาเป็นนะแล้วก็ divergence B เท่ากับศูนย์นะครับสองสมการแรกเราจะพบว่ามันเป็นเหมือนลักษณะคือเป็น static เห็นไหมครับ ไม่มี time varying นะเห็นไหมครับ แล้วก็อ่าอ่าเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็สมการที่สามก็จะเป็นเป็น curl นะครับของนี้นะ เอาเขียนง่ายๆแล้วกัน สมการที่สี่ h บางบางที่ก็เขียนเป็น b เป็น h ก็ได้นะครับ มีค่าเท่ากันเนาะตัวแปรแต่ละตัวเดี๋ยวผมค่อยว่าอีกทีว่า J คืออะไร current distribution อะไรก็ว่ากันไปนะ นี่ก็จะเป็น Maxwell สี่ equation นะครับนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ซึ่งในทั้งทั้งที่เราจะเรียนรู้กันเนี่ย ก็จะมีแค่ใช้ของ Maxwell equation กับ Lorentz force law ส่วนอันอื่นก็จะเป็นพวก boundary condition เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับนะทีนี้พอหลังจากตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เรารู้แล้วว่า โอเค Maxwell equation เนี่ยเราสามารถใช้ตัว vector calculus vector field เนี่ยในการอธิบายนะครับ ในการเขียนสมการอะไรต่างๆนะครับ ทีนี้ช่วงบทท้ายๆของที่เป็น static ซึ่งเป็น E field กับ H field เนี่ย เราเอาไปใช้ทำอะไรบ้างในประยุกต์ใช้นะครับ ในในตำราโดยส่วนใหญ่ตัวนี้ก็เราก็จะพูดถึงเรื่องของ material ก่อนนะครับ material นะทีนี้ตัว material เนี่ยของตัว electric field ก็จะพูดถึงตัว dielectric นะ dielectric ต่างๆเนาะ dielectric ต่างๆนะครับอ่ามันอาจจะอยู่ในรูปของอ่าเดี๋ยวเราจะเจอ epsilon นะค่า dielectric constant นะครับ อีกอันหนึ่งก็จะอยู่ในรูปพวก conductor นะ ตัวนำนะครับนี่อาจจะอยู่ในรูปของ rho หรือว่าอยู่ในรูปของ sigma ก็ได้ conductivity ก็ได้หรือว่านั่นก็ได้นะครับซึ่งจากตรงนี้นะครับ เราจะไปประยุกต์ใช้อะไรนะครับ dielectric นะครับ ในบทท้ายๆเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของการประยุกต์ใช้ dielectric ก็คือเรื่องของตัว capacitor นะค่า capacitance นั่นเองตัวนี้ก็อาจจะเป็น เป็น อ่า point form ของ Ohm's law นะ อาจจะเป็น point form ของ Ohm's law นะครับ หรือว่ากฎของโอห์มนั่นแหละ R นั่นแหละอยู่ในรูปของ point form ของ Ohm's law นะครับกฎของโอห์มนะ หรือถ้าเราที่เราที่เราเคยเรียนกันมาอยู่แล้วเบื้องต้นก็อย่างเช่น C ก็ อาจจะเท่ากับอะไรครับ C เท่ากับ epsilon พื้นที่หารด้วย gap นะ นะครับอันนี้ก็ D เนาะ D นะครับอันนี้ก็ A พื้นที่นะครับแล้วก็เราสมมติว่าเรา fill ค่า dielectric อันนึงเข้าไปนะขณะ Ohm's law ก็อาจจะอาจจะเขียนง่ายๆก็ได้อาจจะเขียนในลักษณะของ R เท่ากับอะไรครับ rho L หารคูณกับ A อะไรเงี้ยนะครับ เอ๊ะทำไมไม่ติด นะครับ ค่าความต้านทานนะครับ ความยาวพื้นที่หน้าตัดอะไรเงี้ยนะครับ ในขณะที่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็อาจจะ พูดถึงเรื่องของอะไรครับเรื่องของอาจจะเป็น ของค่า inductor นะครับ ที่เราได้ได้นั่นอาจจะเช่น เราอาจจะรู้ว่าเอ๊ะ ค่า L มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของตัวที่เป็น static นะครับ magnetic นั่นเองนะ ซึ่งเดี๋ยวหลังจากจบไปพวกนี้ทั้งหมดไปแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ time varying นะครับซึ่งจะเป็นอ่า เป็นการประยุกต์ใช้นะครับหรือว่าสนามที่มันขึ้นกับสนาม สนามที่มันขึ้นกับเวลานะครับซึ่งตัวนี้หลักๆก็จะเป็นพวกเวฟต่างๆที่เราจะไปใช้นะครับ อ่า ก็ก็จะมีรายละเอียดของมันอยู่แล้วก็จะหลักๆก็คือเราจะไปใช้ตัว Maxwell equation พวกนี้เอาไปใช้ไหมครับอพอเป็น time varying เสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ เห็นไหมครับความสัมพันธ์ระหว่างสนามแม่เหล็กกับสนามไฟฟ้ามันจะคู่กันเสมอนะเราไม่สามารถแยกจากกันได้เนาะ นะครับ ก็น่าจะ ประมาณนี้นะครับในเบื้องต้นเนาะ ตัวนี้ก็ประจุอย่างเช่นประจุก็คืออย่างเช่นประจุบวกประจุลบนะครับก็เกิดสนามไฟฟ้าขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ อ๋อ ทีนี้ไอ้ตัวฟอร์มพวกนี้มันก็จะมีหลายฟอร์มอาจจะเป็น surface charge นะครับบวกบวกบวกนะครับ หรือว่าเป็น cylindrical เป็น volume charge อะไรก็ว่ากันไปในขณะตัวนี้ก็จะมีกระแสไหลนะครับเป็นส่วนในเส้นลวดมีกระแสไหลกระแสคือการเคลื่อนที่ของประจุนั่นแหละนะครับ นะ ก็อาจจะมีสนามแม่เหล็กวิ่งรอบๆ โอเคผมก็ สรุปแค่นี้นะครับ เอาเท่าที่จำได้นะครับ เนาะ โอเคครับ ขอบคุณครับ